ประเทศอิตาลี
หินอ่อนจากอิตาลีนะครับ
หินอ่อนทั้งหลายจากอิตาลีค่ะแล้วเราก็ได้ช่างจากชาวอิตาลีด้วยเห็นไหมมันก็จะเลยสัมพันธ์กันในหลวงรัชกาลที่หกทรงใช้เวลาในการวางแผนเพื่อจะเพื่อจะสร้างพระราชวังพญาไทเนี่ยแล้วก็พอพระองค์ได้แผนการสร้างอะไรเรียบร้อยแล้วก็สั่งของสั่งอะไรมานะคะตามประวัติศาสตร์ระบุว่าพระราชวังพญาไทเนี่ยใช้เวลาสร้างเพียงประมาณเก้าเดือนหรือเกือบปีกว่าเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห แป๊บเดียว
พี่จะให้ดูนี่หินอ่อนนี่ หินอ่อนเนี่ยค่ะที่เราเห็นจริงๆแล้วหินอ่อนเนี่ยเป็นของที่มีคู่มากับพระราชวังพญาไท แต่ที่เราต้องเลื่อนมาไว้ตรงนี้เพราะว่าหินอ่อนชุดนี้จะอยู่ที่จะอยู่ที่นู่นนะคะอยู่ที่หน้าพระที่นั่งเทวราชสภารมเมื่อกี้นี้ แต่ที่เราต้องเลื่อนมาไว้ตรงนี้เพราะว่าเขาโดนทำร้ายเพราะตรงนี้ตรงนี้น้องไตรเห็นไหมตรงนี้จะเป็นเหมือนคือจะเป็นตรงนี้จะเป็นหินอ่อนนี้จะเป็นน้ำพุไงแล้วตรงนี้จะเป็นทองเหลือง หินอ่อนเนี่ยค่ะก็จะเหมือนกับพื้นกับหลังคาที่พี่บอกว่าถ้าเราไม่ได้วัสดุที่เป็นของเขาเลยมันมันไม่สามารถที่จะสมานกันได้เราก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้ปูนปลาสเตอร์ปั้นเพื่อให้เพื่อให้พระที่นั่งเทวราชสภารมสมบูรณ์แบบแล้วก็ กำลังหาวัสดุ ที่สามารถเข้ากันได้คือหินอ่อนเนี่ยค่ะมาบูรณะเจ้าเจ้าหนูน้อยสามคนเนี่ย เขาสร้างที่ประเทศอิตาลีพอเสร็จแล้วลงเรือมาเลยนะคะเนี่ยเจ้าสามตัวเนี้ยค่ะนะคะสายตาเขาฝีมือปั้นของคนอิตาลีสายตาเขาได้ชีวิตชีวามากเลยเป็นเด็กเจ้าอารมณ์ แม้กระทั่งบันไดน้องใจเห็นไหมคะเนี่ยแม้กระทั่งบันไดก็ตามเนี่ยพระองค์ท่านก็ไม่ปล่อยให้พื้นที่ของพระราชวังพญาไทโล่งๆใช้ทุกส่วนให้ใช้วิธีวาดภาพมันก็ลอกลายที่พี่บอกค่ะวิธีลอกลายลงไป เขาเรียกว่าสโกเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะจะเป็นเหมือนเราลอกลายลงไปบนพื้น
อันนี้ของเก่าเหรอฮะ
บนเพดานที่ไอ้ของเก่าแล้วก็คือบูรณะแล้วก็บูรณะก็เราก็คือช่างเนี่ยก็พยายามทำให้ใกล้เคียงให้เหมือนเดิมที่สุดทาสีทาอะไรเนี่ยค่ะ ลายเดิมทุกอย่างยังเป็นลายเดิมหมด แต่จะพี่จะบอกก่อนนะคะว่าที่เห็นสายไฟระยงระยางเนี่ยไม่ใช่ช่วงเป็นพระราชวังนะคะช่วงที่เป็นโรงพยาบาลเพราะว่าพระราชวังพญาไทเนี่ยประวัติเยอะค่ะจากพอเป็นพระราชวังแล้วในหลวงรัชกาลที่หกพระองค์ท่านสิ้นเนี่ย จริงๆแล้วท่านดำริในการที่จะโปรโมทประเทศไทยโดยใช้สวนลุม แล้วก็เห็นว่าถ้าเกิดเราใช้เราต้องการจะโปรโมทประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีเราต้องเชิญแขกชาวต่างชาติมาก็ทรงเห็นว่า ในประเทศเนี่ยจะจะยังไม่มีโรงแรมอะไรที่ที่เยอะมากมายสมัยนู้นจะมีโอเรียนเต็ลซึ่งแพงมากใช่
โอเรียนเต็ล
แล้วก็เลยทรงทรงด้วยความที่เคยไปต่างประเทศนะคะ เคยเห็น บางประเทศใช้พระราชวังเนี่ยเป็นที่พักเป็นโรงแรมก็เลยทรงดำริตรงนี้แต่พระองค์ท่านก็สิ้นซะก่อน